ไปดูกันก่อนไหมครับคุณสุประชัยสำหรับหุ้นน้องใหม่
ครับ หุ้นน้องใหม่ที่เข้าเทรดวันนี้เป็นวันแรกนะครับ นั่นก็คือ ฟู้ดโมเม้นท์ จำกัดมหาชนนะครับ หรือว่าหุ้น FM
ครับ
ก็วันนี้เปิดวันแรกนะครับ IPO เขา5บาท40 สตางค์นะครับ ก็ระดมทุนได้ประมาณสัก 1,000 กว่าล้านบาทนะครับ ก็ มีแผนการใช้จ่ายนะฮะในแง่ของการใช้เงินจากการระดมทุนในครั้งนี้ก็ 2-3 ส่วนด้วยกันฮะส่วนแรกก็คือการไป ขยายในแง่ของกำลังการผลิตนะครับในแง่ของโรงเชือดต่างๆ
ครับ
แล้วก็อันที่ 2 ก็คือเพิ่มศักยภาพของโรงเชือดด้วยการใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเพื่อลดต้นทุน
อืม
และก็อีกก้อนหนึ่งก็ไว้รองรับสำหรับธุรกิจใหม่ที่เกี่ยวข้องกับอาหารสัตว์ต่างๆนะครับ
ครับ
ซึ่งโดยเฉพาะอาหารสัตว์เลี้ยง ซึ่งเขาก็จะใช้นะฮะไอ้ของต่างๆที่มันเหลือจากการโรงเชือดตัวนี้ไปเป็นวัตถุดิบในแง่ของทำอาหารสัตว์ต่อไป
อืม
นะฮะอันนี้ก็จะเป็น3เรียกว่า 3 วัตถุประสงค์หลักในแง่ของการใช้ตังค์นะครับ และก็อีกส่วนหนึ่งก็ไว้เป็นทุนเงินทุนหมุนเวียนก็เล็กน้อยนะประมาณสัก200 กว่าล้านนะครับ อันนี้ก็
แต่ความน่าสนใจของ
ครับ
FM อย่างที่เราคุยไปเมื่อวานนะเรื่องของสถานะทางการเงิน
ครับ ครับ
รอบการเก็บหนี้ต่างๆ ถือว่าหมุนเร็วมาก
ใช่ใช่ถือว่าเป็นจุดเด่นนะผมว่าเป็นจุดเด่นและเป็นไฮไลท์ด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่เมื่อวานเราได้คุยกับคุณสุเมธคุณสุเมธมาสิรีรังสี
อืม
CFO ของทางตัวของ FM เนี่ยเขาก็พูดชัดนะครับว่าระยะในแง่ของเวลาในการเก็บหนี้เนี่ยเพียงแค่
ครับ
10 วันคุณจตุพร
อ่า ใช่
10 วันนะ
ผมเมื่อวานผมยังตกใจเลยครับ
ปกติเราเห็นก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณเดือน 3 เดือนนะ
30 วันหรือ60วันอย่างเยอะสุด
ประมาณนั้นนะแต่นี่10 วันนะแล้วก็ที่สำคัญคือการค้าขายเนี่ยน่าสนใจว่าพอมีออเดอร์มาปุ๊บเก็บตังก่อนเลย
อืม
40%
คืออย่างน้อยๆถ้าลูกค้าจะยกเลิกไม่ยกเลิกยังไงเนี่ยเขาก็ได้เป็นมีเงินประกันไว้ละส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ 10% ไอ้ 40% เกือบครึ่งเลยนะฮะหลังจากนั้นก่อนที่จะส่งมอบเนี่ย
ครับ อืม
โอนตังมาก่อนนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยซีเคียวเรื่องของรายได้หรือในแง่ของการเก็บเงินเนี่ยน่าสนใจนะครับ10 วันเท่านั้นเองแล้วนอกจากนั้นไม่พอฮะ วงจรของกระแสเงินสดคุณจตุพรฮะ19 วัน
อืม
19 วันนั่นก็หมายถึงว่าโอ้โหเงินคือสภาพคล่องเนี่ยคือไม่ต้องห่วงเลยเพราะปกติเนี่ยก็45 วันเดิมนะที่เขาบอกว่าประมาณสัก43 วันเนี่ยเหลือแค่19 วันเพราะฉะนั้นวงจรเงินสดเขาเรียกว่ายิ่งสั้นยิ่งดีไง
อ่า
เงินมันหมุนเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของสภาพคล่องไม่ต้องห่วงเลยนะ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นอันหนึ่งนอกเหนือจากตัวธุรกิจของเขานะครับ
และอย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยทำ OEM นะฮะให้จับแบรนด์หลายๆแบรนด์แล้วก็รวมถึงทั้งในและนอกประเทศ
ครับ ครับ
หลักๆคือไม่ได้มีแบรนด์เป็นของตัวเองแต่มีการเป็นการจ้างผลิต ให้กับบรรดาธุรกิจต่าง
ผมไปแอบได้ยินมานะ ว่ามีลูกค้ารายใหญ่เนี่ยเป็นเกี่ยวข้องกับธุรกิจฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมฮะ
ทุกคนเคยกิน
ทุกคนเคยกินนะ
บอกแค่นี้แล้วกัน
ทุกคนเคยกิน
ทุกคนเคยกิน
นะฮะ
ผมเชื่อนะ
ครับ
ใครที่ชอบอาหารพวกฟาสต์ฟู้ดเนี่ย
อือฮึ
น่าจะเคยกินกันนะฮะที่เป็นแบบหนึ่งในอาหารแปรรูปของทางด้าน FM เขา
นะครับ อืม อือฮึ ใช่ใช่
นะครับขณะเดียวกันในมุมมองของทางด้านนักวิเคราะห์อย่าง Maybank ประเทศไทยเนี่ยเขาก็มองว่า FM เนี่ยเป็นผู้ประกอบธุรกิจปลายน้ำนะครับที่มีความผันผวนต่ำ
ครับ
กว่าธุรกิจต้นน้ำแล้วก็เน้นไปยังกลุ่มสินค้าแปรรูปที่มีอัตรากำไรสูงกว่าธุรกิจไก่ชำแหละนะครับจึงประเมินราคาเป้าของ FM เนี่ย8บาท90 สตางค์
อืม
เช่นเดียวกับ Trinity เนี่ย Trinity ให้ราคาเป้าไว้เนี่ยประมาณ8บาท10 8บาท10 ตังค์
ครับ
Tisco 8บาท30 ตังค์ KGI ประเทศไทย7บาท90 ตังค์
ครับ
กรุงศรี7บาท70 ตังค์หยวนต้า7บาท85 ตังค์ราคา IPO เขา
อืม
5บาท40 ตังค์
5บาท40เนี่ยเมื่อวานเราสอบถามว่าเอ๊ะราคาตรงนี้ มี discount ไหมเขาบอกว่ามี discount ประมาณสัก 30% นะเพราะฉะนั้นก็มี discount 30% แล้วถ้าดูจากราคาเป้าหมายที่นักวิเคราะห์ให้ไว้เนี่ยต่ำสุดคือ7บาท70สูงสุดคือ8บาท90เนี่ย upside ก็ไม่น้อยเลยนะ
ครับ
มีราคา IPO มี discount ราคาเป้าหมายมี upside อันนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นไฮบริดนะ เป็นทั้ง Growth Stock
และดีวิแล้วก็
และ Dividend Stock
ต้องใช่
ทั้งโตและก็ปันผลด้วย
ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของหุ้นน้องใหม่ก็เอาใจช่วยฮะวันนี้อาจจะเข้ามาในช่วงสถานการณ์ที่ตลาดไม่ค่อยสู้ดีมากนักนะแต่เอาละฮะว่า ถ้าเกิดพลาดพลั้งนะราคาปรับตัวลงมาผมว่าน่าสนใจนะ ในแง่ของการ เก็บสะสมหรือว่าทยอยสะสมเพราะอย่างที่เรา ได้คุยกับผู้บริหารทั้งสองท่านเมื่อวานทั้ง CEO และ CFO เนี่ยมันเห็นภาพนะ
ใช่
เห็นภาพการเติบโตนะครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นน้องใหม่ IPO
ครับ
เข้ามาเทรดในตลาดวันนี้ด้วยก็ตอนแรกก็คาดการณ์กันแล้วฮะว่าตลาดล้มมา2วันแล้ว
อือฮึ อือฮึ
วันนี้น่าจะมี Technical Rebound
น่าจะดีนะแต่
แต่ดันไปเจอประเด็น
เรื่องของสหรัฐอเมริกาหุ้นเทคเขาลงอีก
ก็เลยทำให้หุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับตัวลงไปด้วย
ใช่อันนั้นเป็นภาวะโดยรวมนะอาจจะไม่เกี่ยวปัจจัยพื้นฐานนะครับ
ครับ